สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนานะคะ วันนี้ยายจะมาทำสาคูเปียกค่ะ ยายต้มน้ำเดือดแล้ว ทำกินไม่เป็นหรอกค่ะ แต่ก็ทำ <laughs> อันนี้สาคูยายล้างแล้วนะคะ เอาออกจากถุงมา มันเก็บไว้นานแล้ว ก็เลยล้างซะหน่อย เดี๋ยวมันจะ มีฝุ่น ซื้อไว้นานแล้วไงคะ อันนี้น้ำตาลทรายค่ะ ใส่แบบไม่ต้องตวงเลยนะคะ ตามใจชอบค่ะ อันนั้นคือสูตรของยาย กะทำสองถ้วยอะ แต่คิดว่าเกิน อันนี้ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดยายใส่ลงไปเลยนะคะ จริงๆแล้วทำสาคูเปียกเนี่ย แค่ข้าวโพดอย่างเดียวก็พอแล้ว แต่ยายอะหลายอย่างค่ะ อันนี้ก็ ดีกับสุขภาพค่ะ ลูกเดือยนะคะ คือยายจะทำอะไรที่ว่าเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะคะ ลูกเดือยนะคะ ยายชอบกิน ยายก็ใส่ลงไปค่ะ ใส่หวานอีกหน่อย ได้แล้วค่ะ สาคูเปียกยาย สุกแล้ว อันนี้กะทิค่ะ กะทิข้นๆเลยนะคะ หัวกะทิล้วนๆ หม้อดำไปหน่อยนะคะ ใช้ให้มันเป็นลูกๆไป อันนี้เกลือค่ะ ยายเอามาใส่นี่ไว้ ใส่ขวดไว้เกลือ ไอ้ไอ้ไอ้ ทำนิดเดียว ทำแค่พอกิน เสร็จแล้ว เสร็จแล้วทุกอย่าง กะทิก็ต้องรีบทำ เดี๋ยวมันจะเสีย เปิดไม่นานละ นี้ยายก็จะใส่ถ้วยกินแล้วค่ะ ใส่ให้ดูสักนิดหนึ่งว่ามันสวยเปล่า โอ้โอ้ จริงๆอ่ะ ยายชอบกินเอ่อ เต้าส่วน แต่มันไม่มีเอ่อ แป้งมันในตอนนี้ จริงๆแล้วยายก็ว่าจะมาดัดแปลงนะ ใช้เพราะว่าเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบคล้ายๆเหนียวๆอยู่แหละ ว่าจะมาจะใช้สาคูแทนเต้าส่วน เออใส่แป้งมันอยู่ เดี๋ยวจะเดี๋ยววันหลังก่อน วันนี้ไม่ได้แช่ถั่ว ก็เลย วันนี้กินสาคูเปียกไปก่อนเนาะ อ่ะ ลืมอีกอย่างหนึ่ง เราไม่มีใบเตยนะคะ เราก็ใช้อันนี้เป็นเป็นดอก น้ำน้ำกลิ่นกุหลาบค่ะ ใส่ลงไปหน่อยหนึ่ง จะไม่ใส่ในน้ำกะทิเลยนะคะ จะใส่จะใส่ หน้ามัน แล้วก็ยังมีที่กำลังเดือดปัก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 อยู่เนี่ย เป็นถั่วดำค่ะ เอ้ยไม่ใช่ถั่วดำ ถั่วแดงค่ะ อันนี้คือถั่วแดงนะคะ ยายก็ใส่อีกละค่ะ สุขภาพทั้งหมดนะคะ ทุกอย่างเสร็จแล้ว ปิดแก๊สก่อน เพื่อกันไม่ลืม เออ เสร็จแล้วค่ะ สาคูเปียกยาย เดี๋ยววันหน้าจะลองทำเต้าส่วน แต่เต้าส่วนจะไม่ใช้แป้งมันจะใช้สาคูแทน จะประยุกต์ แต่วันนี้ไม่ได้แช่ โชคดีทุกๆคนนะคะ ขอให้มีความสุข ความเจริญ รุ่งเรือง คิดสิ่งใดสมความปรารถนานะคะ บ๊ายบายค่ะ รักทุกคนนะคะ